เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วต้มยำตำมั่ว มันสิเป็นจั่งใดน้อมันนี่ ตักใส่ถาดใหญ่ๆกินกันไปเลยเฮา กราบสวัสดีครับผมทีมงานแฟนเพจอั้มเอ้วครับผมมื้อนี้ก็พบกับผมอีกแล้วครับกับโอดโอด มื้อนี้สิมาเฮ็ดในเมนูแปลกเมนูลึกลับ ครับเมนูต้มยำตำมั่วครับผม มารับชมรับฟังกันเลยครับว่ามันสิเป็นหน้าตาจั่งใดครับผมกับต้มยำตำมั่วต้มยำตำมั่วครับมื้อนี้ครับมีไข่ไก่มีอิหยังแล้วไข่ไก่แล้วเนื้อเกี่ยวหยังกับตำมั่วครับผมมาเบิ่งเด้อบัดทีนี้ เอาเบิ่งโลดครับอาหารเมนูพิสดารต้มยำตำมั่วครับผม นี่นะครับเครื่องปรุงเขาที่เห็นแล้วครับผมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับ ลุยกันเลยโขลกกันครับ ตำบักพริกแห้ง ตำบักพริกแห้งตำกระเทียมเข้าไป พริกแห้งกระเทียม ใส่มันเข้าไป พริกแห้งกระเทียมใส่เข้าไปพี่น้อง พริกแห้งกระเทียมใส่เข้าไป โขลกโขลกโขลก ใส่เข้าไปคิดพ้อหยังใส่เข้าไปเลย บักนาว บักนาวเอ้ยบ่แม่น อัน บักม่วงสุกครับผมบักม่วงสุกกับบักยมครับผมเอาตำเข้าไป บักม่วงสุกบักยมตำเข้าไป เอ้ยเนี่ยพี่น้องตำมั่วพี่น้องตำมั่ว ตำมั่วพี่น้องตำมั่วครับ ตำมั่วของแท้มันเป็นจั่งซี้ครับตำมั่วของแท้ มันเป็นจั่งใดเถาะ เนื้อไก่บดละเอียดใส่เข้าไปพี่น้อง ตำมั่วของแท้มันเป็นจั่งซี้พี่น้อง ไผสิเถียงผมก็เถียงมา นี่พี่น้องตำมั่วของแท้ โอ้ยเป็นจั่งใดบ่ผมสิกินให้เบิ่งบัดนี้ ปลาแห้งปลาหยัง ปลากรอบใส่เข้าไป ไข่เป็ดตอกลงไปพี่น้องไข่เป็ดก็ยังตอกลงไปลองเบิ่งโลดตำมั่วบัดนี้ เป็นรสชาติจั่งใดก็ว่าต้มยำตำมั่ว ตำมันเข้ากันเลยพี่น้อง ตำมันเข้ากันเลย กับเมนูต้มยำตำมั่วพี่น้อง <coughs> สิเฮ็ดให้กินให้เบิ่งนี่พี่น้อง ต้มยำตำมั่ว มันสิเป็นจั่งใดรสชาติ มันสิแซ่บมันสิกินได้บ่มันสิท้องเสียยันเข้าห้องน้ำซะเด้อ โอ้ กินไปทั่วอีหลีวะ บีบลงไปน้ำปลาบีบน้ำปลาลงไป บีบน้ำปลาลงไป ผงชูรส ใส่ลงไป โอ้ยหลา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 ยตายแล้ว อันนี้เป็นน้ำผึ้งพี่น้องน้ำผึ้งนี่ใส่ลงไปน้ำผึ้งนี่ โอ้น้ำผึ้งไปอีกทีเอ้ยเป็นจั่งใดเนาะรสชาติบัดนี้ ตำเข้าไปพี่น้องโขลกเข้าไป ต้มยำตำมั่วของแท้ตำมั่วของแท้มันต้องเป็นจังซี่พี่น้อง ตำมั่วของแท้มันต้องเป็นจังซี่ ตำมั่วของแท้มันต้องเป็นจังซี่พี่น้อง พี่น้องเฮาตำแล้วมันเป็นหน้าตาจังซี่เด้อ นี่นะครับหน้าตามันตำมั่วตำมั่วถ้าในต้มยำนี่ท่านในต้มนี่ ดังไฟข้างหม้อแล้วพี่น้อง ดังไฟข้างหม้อแล้วเอานี่ละ สิได้ต้มยำกัน มาเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดครับตำมั่วต้มยำตำมั่วก็เฮ็ดแล้วแล้วล่ะตอนนี้กำลังต้มยำ หม้อเดือดแล้วครับพี่น้องเครื่องต้มยำก็ใส่ลงไปแล้วต้มแบบบ้านๆไปเลย นะครับพี่น้องนี่เด้อใส่ลงไปเด้อพี่น้องที่เฮาตำ วางขั้นตอนแรกพี่น้องตำมั่ว ต้มยำสิเป็นแนวใดพี่น้อง ตามรับชมกันเลย โอ้ยคนๆๆได้ จักว่าฟ้องอิหยังจักว่าอิหยังแหน่บุต้มยำตำมั่วข่อย โอ้ย สิกินได้บ่ล่ะ เบิ่งแหน่ เป็นแนวใดน้อบัดนี้ ต้มยำตำมั่วเบิ่งแหน่โอ้เป็นตาแซ่บอยู่ตั่วล่ะ เมนูแปลกเมนูพิสดารครับผม เมนูบ่คือบ้านบ่คือเมือง เมนูคิดไปเองครับผม รสชาติที่เป็นออกมาแนวใดน้อบัดนี้เดี๋ยวถามมันอีกจักหน่อยก่อน บวน สุกแล้วเด้อครับพี่น้องสุกแล้วต้มยำตำมั่วของผม เมนูแปลกเมนูพิสดารครับทีมงานอั้มเอ้วต้มยำตำมั่วสุกแล้วครับผม มันสิเป็นรสชาติจังใดน้อบัดทีนี้เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วต้มยำตำมั่ว มันสิเป็นจั่งใดน้อบัดทีนี้ ตักใส่ถาดใหญ่ๆกินกันไปเลยเรา
มาพี่น้องมากินได้บัดนี้ โอ้เป็นรสชาติจังใดบุ ท้องเสียแท้ๆวะพี่น้อง โอ้ ออกสมๆไงบุสมๆหวานๆ โอ้ย เล่นของห้องน้ำแท้ แนวนี้ โอ้ย เป็นแนวนี้วะ ต้มยำตำมั่วพี่น้อง สดน้ำโกโก้ บักขาม ขามเปียก
เข้าท่าอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันสิท้องเสียบ่ส่ำนั้นล่ะ เป็นหวานๆ ส้มๆ เผ็ดๆ จักหน่อย โอ้ย เผ็ดๆ พี่น้อง ยังต้มไก่เลยล่ะ ผมก็ตำผสมหลายแนวเด้ มีทั้งน้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้ง ใส่ปลากรอบ ใส่หมูหยอง ใส่ไก่สับ ตำใส่กัน โอ้ย นี่ ฮ้อนพี่น้อง เออ เหมือนดูบุญล่ะ แซ่บ แซ่บอันไหน แซ่บกว่าไก่ใส่หวานอีกหมดนี่ โอ้ อยากให้มาชิมนำกันเด้อ โอ้ย บักหลายพี่น้อง ต้มยำตำมั่ว กินเข้าไป โอ้ แซ่บ แซ่บ โอ้ เยี่ยม ขออภัยพี่น้อง เข้าท่าเว้ย ต้มยำตำมั่วพะนะ สดจนสิเบิดพี่น้อง โอ้ย เพีย แซ่บ เอาทาปานเรือ อือหือ โอ้ โอ้อาการบ่ดีแล้ว ต้มยำตำมั่ว โอ้สมแห้ง แนวใดเนาะ บ่ทายถ่วงซะติ เครื่องเน้นๆ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ ขอทายอยู่ดู ต้มยำตำมั่ว ไก่เน้นๆเครื่องเน้นๆพี่น้อง โอ้ย
กักตัวอยู่บ้านสิเป็นบ้าพี่น้องเอ้ย มันจังนึงก็ได้ มามาพี่น้องมา ว่าท้องเสียแท้พี่น้อง อาการเริ่มบ่ดีแล้ว ต้องอยู่แสบต้องอยู่ท้องเสียเบิ่งจังนึง โอ้ย เอามีพี่น้อง บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องฮักแพงกันเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเป็นรายการอาหารอีหยัง ติดตามเอานะ มื้อนี้ไปก่อนครับขออนุญาต บ่สดกับข้าวข้างหน้ามาจักหน่อยนี่เบิ่งช่วงมันเป็นจังได๋บ่รสชาติอาการก็บ่ดีแล้ว โอ้